ข้อหนึ่งนะครับ จงหา อาร์ แอล ซี ของระบบต่อไปนี้โดยใช้วิธีการคำนวณแบบ แมนนวล จากการปรับค่า K เท่ากับ ศูนย์ สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ ห้าพัน นะครับ นี่ครับ จากสูตร G S H S เท่ากับ K S หนึ่ง S บวกหนึ่ง S บวกสอง ส่วน S วงเล็บ S บวกสามนะครับ จะได้นี่ครับ หนึ่งบวก G S H S เท่ากับศูนย์ สมการคุณลักษณะนะครับ จะได้หนึ่งบวก K S บวกหนึ่ง S บวกสองเท่ากับศูนย์ S วงเล็บ S บวกสามนะครับ บวก K S บวกหนึ่งวงเล็บ S บวกสองเท่ากับศูนย์ เมื่อ K เท่ากับศูนย์จะได้นะครับ S วงเล็บ S บวกสามเท่ากับศูนย์ S เท่ากับศูนย์ลบสามนะครับ นั่นคือเมื่อ K เท่ากับศูนย์ ได้สมการ อยู่ที่ตำแหน่งโพลของฟังก์ชัน ถ่ายโอนแบบเปิด G S H S เมื่อ K เท่ากับ สิบ จะได้ S วงเล็บ S บวกสามบวกสิบวงเล็บ S บวกหนึ่ง วงเล็บ S บวกสองเท่ากับศูนย์ สิบเอ็ด S กำลังสองบวกสามสิบ สามร้อยสามสิบห้าบวกยี่สิบเท่ากับศูนย์ จะได้ S เท่ากับลบศูนย์จุดแปดสี่ และลบสองจุดหนึ่งหก เมื่อ K เท่ากับหนึ่งร้อยจะได้ S วงเล็บ S บวกสาม บวกหนึ่งร้อย S บวกหนึ่งวงเล็บ S บวกสองเท่ากับศูนย์ หนึ่งร้อย S กำลังสี่บวก สามพันห้าสิบสามบวกสองร้อยเท่ากับศูนย์ S เท่ากับ ลบสามจุดสามศูนย์และลบสองจุดศูนย์หกสอง ต่อมาเมื่อ k เท่ากับ หนึ่งพัน จะได้ s วงเล็บ s บวกสามบวก หนึ่งพัน s บวกหนึ่ง วงเล็บ s บวกสอง เท่ากับศูนย์ พัน หนึ่ง S กำลังสองบวก สามพันสาม S บวก สองพัน เท่ากับศูนย์ ได้ S เท่ากับลบ ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด และลบ สองจุดศูนย์ศูนย์สอง ต่อมาเมื่อ k เท่ากับ ห้าพัน จะได้ S วงเล็บ S บวกสามบวก ห้าร้อยเอ้ย ห้าพัน ครับ วงเล็บ S บวกหนึ่งวงเล็บ S บวกสอง เท่ากับศูนย์ ได้ S เท่ากับ ลบ สามจุดศูนย์ศูนย์ และลบ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ จะได้กราฟตามนี้นะครับ ไล่ๆกันเบอร์นะครับ แค่นี้นะครับ ข้อหนึ่ง ข้อสองนะครับ จงหา อาร์ แอล ซี ของระบบต่อไปนี้โดยใช้วิธีประมาณ เจ็ดขั้นตอนนะครับ สูตรนะครับ เค จี เอช วงเล็บ S เท่ากับ K ส่วน S วงเล็บ S บวกหนึ่งวงเล็บ S บวกสองครับ จะได้ตามนี้นะครับ S วงเล็บ S บวกหนึ่ง วงเล็บ S บวกสองเท่ากับศูนย์ ได้นี้ครับ S กำลังสามบวกสอง S กำลังสอง บวก S กำลังสองบวกสอง S จะได้เท่ากับศูนย์ S กำลังสามบวกสาม S กำลังสอง บวกสอง S เท่ากับศูนย์ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ หาโพ G S H S เท่ากับ K ส่วน S วงเล็บ S บวกหนึ่ง วงเล็บ S บวกสอง จุดเริ่มต้นอยู่ที่ S เท่ากับศูนย์และ ลบหนึ่งและลบสอง จุดสิ้นสุด ศูนย์ เท่ากับ G S H S พอดกราฟตอนที่หนึ่งได้ดังนี้นะครับ นี่เลยครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ พิจารณาทางเดินย่อบน แกนจริง ซิกมา M นี่นะครับ Z I ซิกมา N P I เท่ากับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จะได้ทั้งหมดสี่ช่วงนะครับ แบ่งเป็นนี่นะครับ ตามนี้นะครับ ช่วงที่หนึ่งนะครับ ผลรวมสามตัวเท่ากับศูนย์ องศา ดังนั้นช่วงที่หนึ่งจึงไม่มีทิศทาง เดินล่างนะครับ ช่วงที่สองนะครับ ผลรวมสามตัวเหมือนกันนะครับ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ดังนั้นช่วงที่สองจึงมีทิศทางเดินล่างนะครับ ช่วงที่สามนะครับ ผลรวมสามตัวเหมือนกันครับ เท่ากับศูนย์องศา ดังนั้นช่วงที่สามครับ จึงไม่มีทิศทางเดินล่าง ช่วงที่สี่นะครับ ผลรวมสามตัวหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ดังนั้นช่วงที่สี่จึงไม่มีเส้นทางเดินล่างนะครับ จะมีแต่ช่วงที่สองนะครับที่มีนะครับ พลอตกราฟตอนที่สองนะครับ ได้ดังนี้ครับ มาขั้นตอนที่สามนะครับ พิจารณาอะซิมโทส มุมอะซิมโทส นี่นะครับ เท่ากับบวกลบหนึ่งร้อยแปดสิบวงเล็บ สอง เค บวกหนึ่งวงเล็บส่วน n ลบ m นะครับ และ k เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ k เท่ากับ ศูนย์ บวกลบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาวงเล็บ สอง วงเล็บ ศูนย์ บวกหนึ่ง วงเล็บส่วนด้วยสามนะครับ เท่ากับบวกลบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาส่วนสาม เท่ากับ หกสิบองศานะครับ ให้ k เท่ากับหนึ่งนะครับ บวกลบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา วงเล็บสอง วงเล็บหนึ่ง บวกหนึ่งนะครับ ส่วนสาม เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับ วงเล็บสามหารสามนะครับ จะได้เท่ากับบวกลบหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ให้ k เท่ากับสองนะครับ บวกลบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาวงเล็บสอง วงเล็บสอง บวกหนึ่งนะครับ ส่วนสาม จะเท่ากับ บวกลบหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ วงเล็บห้าส่วนสาม เท่ากับ บวกลบสามร้อยองศาเท่ากับหกสิบนะครับ มุมอะซิมโทสเท่ากับบวกลบหกสิบองศาและบวกลบหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ จุดตัดของเส้น อะซิมโทสบนแกนจริงนะครับ ซิกมา A นะครับ ซิกมา A เท่ากับซิกมา N นะครับ พี ไอ ลบซิกมา M แซด ไอ นะครับ ส่วนด้วย n ลบ m เท่ากับ วงเล็บศูนย์ลบหนึ่งลบสองวงเล็บลบศูนย์ส่วนด้วย สามลบศูนย์นะครับ ตามนี้นะครับเท่ากับลบหนึ่ง พอดกราฟตอนที่สามนะครับ ได้ดังนี้เลยครับ จะมีองศาเข้ามานะครับ ต่อมานะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ หา breakaway point นะครับ s กำลังสามบวก สาม s กำลังสองบวก สอง s บวก k เท่ากับศูนย์ k เท่ากับลบวงเล็บ สาม s กำลังสามบวก สาม s กำลังสองบวก สอง s นะครับ อนุพันธ์ k คือ dk ส่วน ds เท่ากับลบวงเล็บ สาม s กำลังสองบวก หก s บวกสองเท่ากับศูนย์ s เท่ากับลบ ศูนย์จุดสี่สองสองหก และลบ หนึ่งจุดห้าเจ็ดสี่ ขั้นตอนที่ห้านะครับ หา angle of departure หรือ angle of a level นะครับ จะได้เป็นกราฟตามนี้นะครับ มาขั้นตอนที่หกนะครับ ใช้หลักเกณฑ์เสถียรภาพของเรานะครับ s กำลังสามบวก สาม s กำลังสองบวก สอง s บวก k เท่ากับศูนย์จะได้นี่นะครับ เป็นภาพภาพของเรานะครับ นี่นะครับ หกลบ k ส่วนสามนะครับ เท่ากับศูนย์ k เท่ากับศูนย์ สาม s กำลังสองบวก k เท่ากับศูนย์ สาม s กำลังสองบวกหกเท่ากับศูนย์ s กำลังสองเท่ากับบวกลบรูทลบสองนะครับ s เท่ากับบวกลบ j รูทสองนะครับ ต่อมานะครับ จุดตัดแกน เจ ดับเบิลยู ที่ศูนย์และบวกลบ j รูทสองที่ k เท่ากับศูนย์และหกจะได้ตามกราฟนี้นะครับ ต่อมานะครับขั้นตอนที่เจ็ดโจทย์กำหนดให้อีตาเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับบีตาคอสลบหนึ่งอีตาเท่ากับคอสลบหนึ่ง ศูนย์จุดห้าเท่ากับ หกสิบ องศาจะได้กราฟนี้ครับ หกสิบ องศาบีตาก็หกสิบ องศานะครับ S เท่ากับ A บวก เจ บี นี่คือสมการที่หนึ่งนะครับบีตาเท่ากับคอสลบหนึ่ง ศูนย์จุดห้าเท่ากับ หกสิบ องศา แทนบีตาเท่ากับลบ b ส่วน a เท่ากับรูทสามนะครับ b เท่ากับลบ a รูทสามนี่คือสมการที่สองแทนสองในหนึ่งนะครับ ได้ s เท่ากับบวก a ลบ j a รูทสาม b เท่ากับลบ a รูทสามสมการที่สามนะครับ S เท่ากับ A ลบ J A รูทสามสมการที่สี่นะครับ นำสี่แทนสมการคุณลักษณะสมบัติของระบบนะครับ จะได้นี่นะครับ s กำลังสาม บวก สาม s กำลังสองบวก สอง s บวก k เท่ากับศูนย์ วงเล็บ a ลบ j รูทสาม วงเล็บทั้งหมดยกกำลังสามครับบวกสามวงเล็บ a ลบ j รูทสาม วงเล็บทั้งหมดกำลังสองครับบวกสอง วงเล็บ a ลบ j รูทสามนะครับ วงเล็บบวก k เท่ากับศูนย์ ลบแปด a กำลังสามนะครับบวกสามวงเล็บลบ s สอง s กำลังสองครับลบ j สอง รูทสาม a กำลังสองนะครับวงเล็บบวกสอง วงเล็บ a ลบ j รูทสามนะครับวงเล็บบวก k เท่ากับศูนย์ ลบแปด a ครับกำลังสามลบหก a กำลังสองนะครับ ลบ j หก รูทสาม a กำลังสองบวกสอง a ลบ j สองรูทสาม a บวก k เท่ากับศูนย์นะครับ ต่อเลยนะครับลบ แปด a กำลังสามลบหก a กำลังสองนะครับบวกสอง a บวก k วงเล็บบวก j วงเล็บลบหก รูทสาม a กำลังสองลบสองรูทสาม a เท่ากับศูนย์นะครับ เขียนเป็นสมการ x y นะครับ จะได้ลบแปด a กำลังสามลบหก a กำลังสองบวกสอง a บวก k เท่ากับศูนย์แทนสมการ x นะครับ ลบ ส่วนลบหก a รูทสาม a กำลังสองนะครับ ลบสองรูทสาม a กับศูนย์แทนสมการ y นะครับ นำสองลบสองรูทสาม a นะครับหาร y จะได้นี่นะครับ ลบหกรูทสาม a กำลังสองลบ สอง รูทสาม a ส่วนลบรูทส่วนลบสองรูทสาม a นะครับ จะได้นี่นะครับ สาม a บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ a เท่ากับ ศูนย์ จุดสามสามนะครับ แทน a ในสามนะครับและ x เมื่อหาค่า b และ k ครับ b เท่ากับ ลบ a รูทสามเท่ากับบวก ศูนย์จุดสามสาม รูทสามเท่ากับ ศูนย์จุดห้าแปด x เท่ากับ ลบแปด a กำลังสามลบหก a กำลังสอง บวก สอง a บวก k เท่ากับ บวกแปดวงเล็บ ศูนย์จุดสามสาม ทั้งหมดกำลังสองนะครับ บวก หกวงเล็บ ศูนย์จุดสามสาม ทั้งหมดกำลังสองนะครับ บวกสองวงเล็บลบ ศูนย์จุดสามสาม วงเล็บนะครับ ได้นี่นะครับ เท่ากับ หนึ่งจุด ศูนย์สี่ S เท่ากับ A บวก J B S เท่ากับลบ ศูนย์จุดสามสาม บวก J ศูนย์จุดห้าแปด นี่เลยครับ พอดพอดกราฟพอดกราฟได้นี่เลยครับ เส้นนี้ครับ K ที่ทำให้ระบบเสถียรภาพคือ ศูนย์มากกว่า K K มากกว่าหกนะครับ เป็นคำตอบ ของ ข้อนี้นะครับ ข้อสามนะครับ จงหา อาร์ แอล ซี และ K ที่ทำให้ค่า S บน อาร์ แอล ซี เท่ากับ ศูนย์จุดห้า บวกลบ J สอง ครับ นี่ครับวงจร จากโจทย์นะครับ ศูนย์นะครับ C วงเล็บเอ้ย G วงเล็บ S ส่วน R S นะครับ เท่ากับ K ส่วน S วงเล็บ S บวกหนึ่งบวก K นะครับ แทนเลยครับ S กำลังสอง บวก S บวกสองเท่ากับศูนย์ S เท่ากับศูนย์และลบหนึ่งนะครับ ซิกมา M นะครับ มากกว่า Z I ลบซิกมา N มากกว่า P I เท่ากับ บวกลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ มุมอะซิมโทสเท่ากับบวกลบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาวงเล็บ สอง เค บวกหนึ่งวงเล็บ ส่วนด้วย n ลบ m นะครับ และ k เท่ากับ วงเล็บ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยนะครับ ให้ k เท่ากับ ศูนย์ บวกลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนสองเท่ากับบวกลบ เก้าสิบ องศานะครับ ให้ k เท่ากับ หนึ่ง บวกลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วงเล็บ สาม ส่วนสอง เท่ากับบวกลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับ เท่ากับบวกลบ เก้าสิบ องศา ซิกมา A เท่ากับซิกมา N P I ลบซิกมา M Z I เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองเท่ากับศูนย์จุดห้า S กำลังสองบวก S บวก K เท่ากับศูนย์ K เท่ากับลบวงเล็บ S กำลังสองบวก S วงเล็บ dk ส่วน ds เท่ากับลบวงเล็บ สอง s บวกหนึ่งวงเล็บเท่ากับศูนย์นะครับ s เท่ากับลบศูนย์จุดห้า k เท่ากับ ลบเอ้ยศูนย์จุดสองห้า k เท่ากับลบวงเล็บสอง s กำลังสองส่วนบวก s วงเล็บเท่ากับ หนึ่ง s วงเล็บ s บวกหนึ่ง วงเล็บหนึ่งนะครับ เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสองบวก j สองวงเล็บ วงเล็บหนึ่งส่วนสองบวก j สองนะครับวงเล็บปิด เท่ากับลบสิบเจ็ดส่วนสี่ จะได้เท่ากับ สี่จุดหนึ่งห้านะครับ k น้อยกว่าศูนย์นะครับ จะได้กราฟตามนี้นะครับ จบลงนะครับข้อสาม